เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆ หลังจากที่ trailer Resident Evil ฉบับ Reboot Welcome to Raccoon City ได้ออกฉายเมื่อคืนนี้ไปนะครับ ก็ได้กลายเป็นที่ฮือฮาและเป็นกระแสไปในทางสองด้าน ที่บ้างก็ว่าดี บ้างก็ว่าขัดใจ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยออกไปในทางขัดใจมากกว่า ในส่วนของจิลและลีออน แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ทาง TalelinkStory ไม่ได้จะมาพูดถึงประเด็น สอง คนนี้นะครับ แต่จะมาพูดคุยผ่าน trailer ตัวอย่างกับ แปด เรื่องน่ารู้จาก Resident Evil Welcome to Raccoon City ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมกันได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เพลง What's Up อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ว่าผู้กำกับเนี่ยจะใส่มาให้เราได้ว้าวด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ตามข่าวพวกนี้มาสักพักละมั้ง แต่พอเมื่อ trailer ตัวอย่างได้ออกมาแล้ว และได้กลับกลายเป็นเพลง What's Up เนี่ยเรียกได้ว่าชาวยุค เก้าสิบ เนี่ยคงจะรู้สึกคิดถึงไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ เพราะจะมีช่วงหนึ่งที่เราได้ฟังเพลงนี้บ่อยมาก และเป็นเพลงที่ดังมากๆอีกด้วย เพลง What's Up ตามประวัติแล้ว ได้ปล่อยออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เป็นซิงเกิลนำของวง Four Non Blondes แต่งขึ้นโดยลินดา เพอร์รี่ นักร้องนำของวง และขึ้นฮิตติดชาร์ตทั่วโลก โดยเฉพาะในทวีปยุโรป ขึ้นไปถึงอันดับ สอง ในประเทศอังกฤษ ก่อนที่ลินดา เพอร์รี่จะประกาศลาออกจากวง และกลายเป็นนักแต่งเพลงจนฮิตติดชาร์ต และได้กลายเป็นนักแต่งเพลงฮิต อย่างเช่นเพลง Get the Party Started และปีต่อมายังประสบความสำเร็จจากเพลง Beautiful ของคริสติน่า อากิเลล่า กลายเป็นนักแต่งเพลงที่โด่งดังในที่สุดนั่นเองครับ สอง การกลับมาของการเคารพต้นฉบับ สำหรับแฟนๆที่เติบโตมากับ Resident Evil อยู่แล้วนะครับ คงจะรู้สึกเบาใจไม่ใช่น้อยนะครับ ที่สำหรับภาค reboot เนี่ย ไม่ได้ออกทะเลไปไกลอย่างที่คิด แต่จะได้กลับมาสานต่อในเส้นเรื่อง หรือไทม์ไลน์หลักกันสักที ซึ่งในหลายๆฉากเนี่ย ก็เคารพมาจากต้นฉบับในเกมซะส่วนใหญ่ทำให้แฟนๆที่หลงรัก Resident Evil เป็นต้องหวนคิดถึงกันบ้างแหละ ไม่ว่าจะเป็นฉากคฤหาสน์ของสเปนเซอร์ ฉากรถบรรทุกระเบิดหน้าสถานีตำรวจในเมืองแรคคูนซิตี้ และที่ต้องทำให้ร้องว้าวขึ้นไปอีกเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นฉากการปรากฏตัวของซอมบี้ตัวแรกในคฤหาสน์สเปนเซอร์อย่างแน่นอน ซึ่งจากที่ดู trailer มาเนี่ย ก็นับว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามไม่ใช่น้อยเลยแหละครับ สาม การเปิดโปงของเรื่องราว ใน trailer ตัวอย่าง เราจะได้เห็นถึงการทดลองของดรวิลเลียมส์เบอร์กิน และข้อมูลวิดีโอลับจากการเปิดโปงของนักข่าวที่มีชื่อว่าเบนเบอร์โตลูซีซึ่งใน Resident Evil สอง เนี่ย เขาได้ถูกฆ่าปิดปากจากมิสเตอร์ X หรือ Tyrant แต่ในเรื่องเราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเบนจะมีชีวิตรอดอยู่ไหม แต่คาดว่าน่าจะไม่เหลือครับ เพราะแคร์และคริสน่าจะได้รับวิดีโอนี้ก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในเมืองแรคคูนซิตี้อย่างแน่นอน และเบนอาจจะถูกใครบางคนฆ่าปิดปากไปแล้วทำให้แคร์และคริสจำเป็นที่จะต้องไปยังเมืองแรคคูนเพื่อตามหาเบาะแสถึงความไม่ชอบมาพากลของบริษัทอัมเบลล่าและต้องการจะเปิดโปงเรื่องราวสกปรกต่างๆก็ได้ สี่ นะครับ การย้อนเรื่องราวไปสู่จุดเริ่มต้น อันนี้ก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าเราจะได้เห็นการรวมตัวกันของหน่วยสตาร์หรือทีมอัลฟาที่ต้องหนีเอาตัวรอดจากสุนัขซอมบี้เข้าไปยังคฤหาสน์ของสเปนเซอร์ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนกับในเกมเลยทีเดียว ซึ่งจากจุดนี้เนี่ยเราอาจจะยังเห็น detail หรือรายละเอียดได้ไม่มากเท่าไหร่นัก แต่คาดว่าน่าจะทำให้เราลุ้นระทึกและสยองขวัญได้อย่างแน่นอน อีกทั้งยังตัดไปถึงฉากของการมาเยือนของแคร์เรดฟิลด์ที่เข้ามาสู่เมืองแรคคูนซิตี้และได้พบเจอกับลีออนตำรวจหนุ่มหน้าใหม่ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาประจำการวันแรกพอดี แต่ทั้งสองเนี่ยกลับได้พบเจอกับการระบาดของเชื้อไวรัสทำให้เกิดความวุ่นวายและการเอาตัวรอดในเมืองแห่งนั้นไปให้ได้ ซึ่งทั้งสองฉากนี้ก็นับว่าเป็นสุดยอดของเหตุการณ์เริ่มต้น จากเรื่องราวในเกมที่แฟนๆน่าจะอยากเห็นกันมากที่สุดแล้วนั่นแหละครับ เรื่องที่ห้านะครับ ลิซ่าเทรเวอร์ โดยจากแหล่งข่าวที่มีการปล่อยภาพบางส่วนของหนังซีรีส์นี้ออกมา เราก็จะได้เห็นรูปร่างของลิซ่าเทรเวอร์ ซอมบี้กลายพันธุ์ในคฤหาสน์ของสเปนเซอร์ ที่เดิมทีเธอเป็นลูกสาวของจอร์จเทรเวอร์ สถาปนิกผู้ออกแบบกลไกของคฤหาสน์หลังนี้ จนเมื่องานเสร็จแล้วเนี่ย สเปนเซอร์ได้หลอกให้ครอบครัวของเทเวอร์ มารับประทานอาหารที่คฤหาสน์ร่วมกัน ซึ่งตามประวัติที่หามา จอร์จเองกำลังตกงาน ทำให้เจสสิก้าภรรยาของเขาได้ขับรถมาที่คฤหาสน์กับลิซ่า ซึ่งวางแผนจะพักที่คฤหาสน์หลังนี้สักหนึ่งสัปดาห์ จนกว่าจอร์จจะมาถึงครับ แต่ทว่าพวกเธอกลับถูกจับตัวไปทดลอง และถูกฉีดด้วยโปรเจนิเตอร์ไวรัส สายพันธุ์ Type A และ Type B จนร่างผู้เป็นแม่เสียชีวิต ส่วนลิซ่ากลับซึมซับเชื้อไวรัสมาได้ยาวนานหลายปี จนกลายมาเป็นซอมบี้อย่างที่เห็นครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยถึงความสามารถและบทบาทของลิซ่าสักเท่าไหร่ ยังไงก็คงต้องไปติดตามกันในซีรีส์นั่นแหละนะ หก ฉากการปรากฏตัวของซอมบี้ตัวแรก สำหรับแฟนเกมซีรีส์ของ Resident Evil เนี่ย ฉากนี้ก็คงจะเป็นฉากที่เฝ้ารอคอยมานานเลยใช่ไหมล่ะครับ กับการปรากฏตัวของซอมบี้ในภาคแรก ที่เคยสร้างความระทึกและน่ากลัวต่อผู้เล่นกันมานักต่อนักแล้ว ซึ่งด้วยความที่ซีรีส์ Resident Evil นี้เป็นภาคที่เคารพต้นฉบับ จะไม่มีฉากในตำนานแบบนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้แหละนะ แต่ผมว่าเราเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปอินอะไรกับมันมากก่อนนะครับ คงจะต้องลองไปดูกันในซีรีส์เท่านั้น ว่าจะทำให้เราตราตรึงเหมือนกับในเกมได้อยู่ไหม เจ็ด การปรากฏตัวของ G โดยในส่วนของเหตุการณ์เมืองแรคคูนซิตี้ หลายคนที่เล่นเกมนี้จะรู้กันดีว่าเราจะต้องเผชิญกับ G หรือดร.วิลเลียมส์เบอร์กิน ที่ฉีดเชื้อ G ไวรัสเข้าไป ทำให้เขากลายเป็นบอสใหญ่ในภาค สอง ซึ่งสำหรับในซีรีส์ก็ได้ปรากฏตัวออกมาให้เราได้เห็นกันอีกด้วยครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นการต่อสู้ของสองตัวละครอย่างแคร์และลีออน ที่จะต้องปราบ G ให้ได้ แต่จะด้วยวิธีไหนนั้น อันนี้น่าสนใจครับ แปด การปรากฏตัวของลิกเกอร์และฉากในตำนาน เรียกได้ว่านี่ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่รอคอยมายาวนานหลายปีเลยทีเดียว กับการปรากฏตัวของลิกเกอร์ที่เราเคยพบเห็นกันใน cutscene ในภาคที่สองกันมาแล้ว ซึ่งงานนี้น่าจะเป็นอะไรที่สนุกอย่างแน่นอน แต่ก็ขอภาวนาอย่าให้ลิกเกอร์ตายง่ายเหมือนกับในเกมก็แล้วกันนะครับ และอีกเรื่องที่อยากจะขอแถมกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เป็นฟิล์มเขียนเอาไว้ว่า Ashford Twin ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายถึงอเล็กเซียและอัลเฟรดที่เกิดมาในตระกูลแอดฟอร์ดและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเวโรนิก้าก็ได้ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ถึงความเป็นไปในอนาคตนะครับ ว่าอาจจะเกิดภาคของโค้ดเวโรนิก้าขึ้น โดยแคร์จะต้องไปตามหาพี่ชาย จนพบเจอกับเรื่องราวของเหตุการณ์ของตระกูลนี้ และก็ต้องหาทางออกมาจากเหตุการณ์นั้นให้ได้ครับ ไม่แน่นะ เราอาจจะได้เห็นตัวละครสตีฟในอนาคตก็ได้ และนี่ก็เป็น แปด เรื่องราวน่ารู้ที่ปรากฏอยู่ใน trailer ตัวอย่างของ Resident Evil Welcome to Raccoon City เป็นยังไงกันบ้างครับ หากมีส่วนไหนผิดพลาดหรือขาดตกประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ